สวัสดีจ้า สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ในคาบสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับประโยชน์ของการแต่งตัวนะคะไปโรงเรียนนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อใช่ไหมคะ คือหนึ่งฝึกการช่วยเหลือตนเองสอง เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง สาม แบ่งเบาภาระ พ่อแม่หรือสมาชิกในครอบครัว ข้อที่สี่นะคะ ผู้ที่พบเห็นก็จะชื่นชมว่าเด็กๆสามารถที่จะแต่งตัวด้วยตนเองแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ ไปโรงเรียนได้นั่นเองนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ เราก็มาดูกันในส่วนของการดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่นะคะ อ่ะ เด็กๆอาจจะดูในหนังสือเพิ่มเติมไปกับคุณครูได้นะคะ คือการทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างวันนะคะ เราก็จะสวมเสื้อผ้าไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ มันอาจจะทำให้เสื้อผ้าเราเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะคะ หรือแล้วก็อาจจะทำให้เสื้อผ้าเรานั้น ทำความสะอาดยากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชุดนักเรียนอย่างเงี้ยเสื้อขาวๆนะคะ เด็กๆใส่ไปโรงเรียน แล้วเกิด มีเสื้อผ้าเปื้อเปื้อนเลอะนะคะ เลอะไอศกรีม เลอะขนม เลอะอาหารอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้เรา เอ่อ ทำความสะอาดเสื้อผ้าของเรานั้นยากนะคะ ซึ่งสิ่งที่เด็กๆต้องรู้นะคะ ก็คือให้เด็กๆรู้จักการดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะที่สวมใส่ ตามวิธีการดังต่อไปนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือ ขณะเดินถ้าพบน้ำขังให้เดินเลี่ยงนะคะ อ่า เราก็จะเดินเลี่ยงออกไปไม่เดินผ่าน้ำมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการดูแลเสื้อผ้าของเรา ข้อที่สองนะคะ สำรวจเก้าอี้ก่อนนั่ง ถ้าเกิดว่าสกปรก ให้เช็ดด้วยผ้าชำระหรือผ้า ให้สะอาดก่อนนั่งนะคะ เราก็อาจจะนำผ้าหรือกระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดให้สะอาดก่อนแล้วค่อยนั่งนะคะ ในข้อที่สาม ดื่มน้ำและรับประทานอาหารด้วยความระมัดระวัง ไม่ทำน้ำหรืออาหารหกเลอะเสื้อผ้านะคะ การจะดื่มจะทานอาหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขนมไอศกรีม น้ำหวาน อาหารเป็นต้นนะคะ เราก็ควรจะระมัดระวังไม่ให้มันหก เลอะเสื้อผ้าของเรานั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ ใช้ผ้าเช็ดปากเมื่อมีอาหารเลอะปาก ถ้าเด็กๆกินมูมมามนะคะ เศษอาหารหรือว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่ติดรอบๆปากหรือใบหน้าเรานะคะ ควรใช้ผ้าเช็ดออกนะคะ ให้สะอาดเรียบร้อย กิจกรรมที่คุณครูจะให้เด็กๆทำก็คือให้เด็กๆเอาสมุดขึ้นมาแล้วก็เขียนวันที่นะคะ แล้วก็เขียนเข้าไปว่าการดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่ ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งตัวอย่างให้ดูอีกรอบนึงนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครู เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะ สำหรับคาบนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ